สวัสดีค่ะ วันนี้สามีเจ๊หมูทำเมนูบ้านๆ ขอบอกเลยค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยเจ๊หมูชอบทานมากเลยนะ นั่นก็คือเมนูหมูย่างน้ำพริกตาแดงค่ะ หมูนุ่มหมักเข้าเนื้อย่างออกมาฉ่ำกำลังดี จะกินกับข้าวเหนียวหรือน้ำพริกตาแดงสูตรเด็ดของสามีเจ๊หมูก็คือฟินถึงใจมาก รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปค่ะ ดูนางทำอาหารที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำสันคอหมูมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆ ไม่หนาไม่บางมากนะคะ จะได้หมักเข้าเนื้อแล้วก็สุกง่ายแบบเนื้อฉ่ำ ฉ่ำแบบพอดีเลยค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปหมักกันต่อได้เลยค่ะ นำหมูที่เราได้หั่นเรียบร้อยแล้วใส่ลงในชามผสม ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ขยำให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน และก็ให้เคลือบตัวหมูของเราให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำมันพืชเทลงไปเลยนะ และก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เราจะนำไปพักให้เข้าเนื้อเลยค่ะ ระหว่างรอเราไปทำน้ำพริกกันก่อนเลยค่ะ นำพริกแห้งลงไปผัดในกระทะ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมมากขึ้น ต่อไปตามด้วยกระเทียมและก็หอมแดงค่ะ อันนี้ล้างแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะ นำลงไปผัดในกระทะ ผัดให้พอสุก ให้พอมีสีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะนำพริกแห้งใส่ลงในครก ตำพอประมาณ ให้พอละเอียดนะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วตำต่อเลยนะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน และก็ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ กะปิ น้ำมะขามเปียก และก็น้ำปลาค่ะ ค่อยๆใช้สากกวนๆวนๆคนไปเลยค่ะ ให้น้ำพริกของเราเข้ากัน ให้เครื่องปรุงละลายกับพริกกระเทียมแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มย่างหมูกันเลยค่ะ สามีเจ๊หมูใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ วางหมูลงไปเลยค่ะ และอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วก็ใช้แปรงชุบน้ำที่เราได้หมักไว้ทาลงไปบนหมูของเรา แล้วก็พลิกกลับด้าน และก็ทาอีกด้านให้เหมือนกันเลยนะ แล้วก็อบต่อค่ะ จนสีหมูของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสี เริ่มสุกพอประมาณ ก็พลิกกลับด้านนะ แล้วก็ทาน้ำหมักไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อบต่อ จนหมูของเราเริ่มสุก สีสวยน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ก็ยกขึ้นมาเตรียมหั่นกันได้เลย นำหมูมาหั่นตามแนวยาวให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ เนื้อหมูสีสวยด้วยน้ำหมักที่ชุ่มไปทั้งชิ้น ความสุกกำลังพอดีเลยค่ะ บอกเลยนะว่าฉ่ำมาก เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่านุ่มสุดๆ เรียบร้อยแล้วก็จัดจานเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนกับเมนูหมูย่างน้ำพริกตาแดง หมูนุ่มอร่อยน้ำพริกแซ่บนัว ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ